สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aunz Channel นะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆที่จะช่วยให้ทุกคนที่เล่น Summoners War นะครับ เก่งขึ้นแบบง่ายๆเลยนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่หรือว่าคนที่อยากจะพัฒนาตัวเองไปอีกระดับหนึ่งนะครับ จะมีเทคนิคอะไรกันบ้าง ไปดูเลยครับ เรามาดูเทคนิคแรกกันเลยนะครับ ก็คือหมั่นอัปเกรด rune ของเราเสมอนะครับ rune นะครับก็คือเหมือนเป็นชุดเกราะเป็นอาวุธ เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในเกมนะครับ ที่มันจะช่วยเพิ่มพลังให้ monster ของเรานั้นเก่งขึ้นนะครับ แบบก้าวกระโดด ถ้าเกิดว่าคุณมี monster ที่คุณชอบเป็นพิเศษ หรือว่าคุณ โปรดปรานมัน หรือว่าคุณอยากจะให้มันเก่ง อยากจะให้มันเท่นะครับ คุณก็ต้องพยายาม อัปเกรดมันทำให้มันเก่งนะครับผมมันจะได้ตอบสนองความต้องการของคุณนะครับผม ส่วนเทคนิคที่2นะครับก็คือการฟาร์ม dungeon นะครับไม่ว่าจะเป็นมังกรหรือว่า golem หรือว่า Necropolis นะครับเพื่อหา rune ที่ทุกคนขาดนะครับไม่ว่าจะเป็น rune ยักษ์ที่ทุกคนขาดก็คือจะเป็นพวก swift หรือว่าเป็นพวก rune ดาบหรือว่า rune ต่างๆนะครับหรือว่าจะเป็นมังกรที่เป็น rune EX หรือว่าเป็น rune โต้กลับหรือว่าเป็น rune อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆฟาร์มเป็นประจำนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ rune ดีๆมานะครับ แล้วเพื่อนๆก็บวกเสร็จปั๊บเพื่อนๆก็จะได้ใช้มันนะครับทำให้เรานะครับมี rune ที่ดีใช้นะครับ และต่อไปเป็นเทคนิคที่3นะครับ เป็นเทคนิคที่ผมไม่ค่อยจะได้ทำเลยนะครับ นั่นก็คือการอัปเกรดตัวละครนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาเล่น Summoners War แต่ละคนนะครับ ก็จะมีคอนเทนต์ที่เพื่อนๆอยากจะเล่นกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็น Arena หรือว่าจะเป็น World Arena ที่เป็น RTA นะครับไม่ว่าจะเป็น Guild War Siege War นะครับ เพื่อนๆก็จะต้องศึกษาว่าในตัวละครแต่ละตัวละครนะครับ ต้องเล่นในคอนเทนต์ไหน อย่างเช่นผมนะครับ มีตัวละครที่ยังไม่ได้ทำมากมายเลยนะครับ และอย่างผมนะครับ ก็มีตัวละครที่ยังไม่ได้ปั้นมากมายเลยนะครับ ก็ เพื่อนๆก็ต้องปั้นให้ตรงกับที่เพื่อนๆต้องการจะไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Siege War หรือว่าจะเป็น Real Time Arena หรือว่าที่เขาเรียกว่า RTA นะครับหรือว่าจะเป็น Arena นะครับ เพื่อนๆก็ต้องปั้นให้เหมาะสมกับคอนเทนต์นั้นๆนะครับ เพื่ออัปเกรดนะครับ ให้ตัวละครนั้นนะครับ ช่วยไปให้เพื่อนๆไปให้ถึงเป้าหมายนะครับผม แล้วก็เทคนิคสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่านะครับ ก็คือ เพื่อนๆนะครับ อย่าปล่อยให้ Energy อันนี้เต็มนะครับผม เพื่อนๆต้องเข้ามาใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีกก็ตามแต่นะครับ เพื่อนๆจะต้องเข้าไปเคลียร์ปีก แล้วก็นะครับ พวกผู้ท้าชิงนะครับ เพื่อนๆต้องตีตลอดนะครับ ต้องเข้ามาเช็ค แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆตีไป Arena Match พวกนี้ไม่ไหวแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาตีบอทเนี่ย อาเมียนะครับ เพื่อเก็บแต้ม เพื่อเก็บแต้ม arena ได้นะครับผม มันทำให้เรา มีแต้มมาซื้อพวกเดวิลมอนหรือว่าพวก scroll นะครับ เพื่อที่จะเอาไปลุ้น monster 5 ดาวตัวต่อๆไปที่จะมาหาเราในอนาคตนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญนะครับ หลุมมิติอันนี้นะครับ เขาจะแจกวันละ 3 อันนะครับ เพื่อนๆก็ต้องมารับทุกครั้งนะครับผม แล้วก็ อันนี้นะครับ พวกจี้นะครับ เพื่อนๆก็ต้อง ฟาร์มอย่าให้มันเต็มจนตันนะครับผม แล้วก็เรื่องสุดท้ายอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือนะครับเพชรนะครับที่เรามีนะครับ เพื่อนๆอย่าเอาไปเปิดเล่นนะครับ อย่าเอามาเปิดเล่นตรงนี้นะเพื่อนๆนะครับ ให้เอามารีพลังงานฟาร์มนะครับ ฟาร์ม rune หรือว่าฟาร์ม artifact หรือว่าฟาร์มอย่างอื่นนะครับ 90 เนี่ยครับ มันจะคุ้มมากกว่านะครับ เพราะว่าในการฟาร์มนะครับ เพื่อนๆมีโอกาสที่จะได้รับ Energy คืนด้วย แล้วก็ได้รับเพชรด้วยนะครับ แล้วก็เราได้พวกของกิจกรรมนะครับ ที่จะเอาไว้แลกทำให้ ID เราโตขึ้นไปอีกนะครับผม และนี่ก็คือเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับคนที่อยากเล่น Summoner War ให้เก่งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามกดแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ